ก็ วันนี้นะคะ
อ่า มันมืด
เราอยู่กันที่วัดบางพูดนอก
ครับ
จังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นวัดที่อายุเก่าแก่กว่า 403 ปี
อืมครับ
นะคะถ้าเข้าไปที่อุโบสถพระพุทธรูปโบราณมากเลยตั้งแต่
อืม
สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีอะไรต้องไปอ่านประวัติดูนะเพราะว่าพี่ตู่ก็ยังไม่ได้ตามประวัติเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่วิหารหลวงพ่อสนั่นนะคะท่านเป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสนะคะแล้วก็ในกลุ่มวันนี้กลุ่มพี่ๆก็จะมาบูรณะพระสังกัจจาย
อ่า
นะคะพระประธานแล้วก็องค์พระพุทธบริวารทุกๆรูปที่อยู่ในวิหารแห่งนี้ค่ะพร้อมกันนั้นนะคะเราก็จะมี องค์พระประจำวันเกิดนะคะที่อยู่ตรงศาลาใหญ่แล้วก็มีบูรณะปิดทองฉัตรโลหะ5ชั้นซึ่งเราจะไปถวายครอบรอยพระพุทธบาทเขาน้อยที่จังหวัดสระบุรีเสาร์อาทิตย์หน้านะคะเรียนเชิญและที่อีกงานหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่าปิดทองคำแท้องค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนะคะเป็นรูปลักษณ์ใช่ค่ะรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ นั่งคอยลูกหลานนะคะที่ อุโบสถนะคะค่ะยังไงเรียนเชิญนะคะสวัสดีค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้ามา walk in เข้ามาร่วมบุญได้เลยเพราะว่าเราจะมีพี่ๆสตาฟนะคะคอยให้คำแนะนำดูแลก็คือว่าไม่ยากนะคะการปิดทองการทาสีเกรดหรือว่าการขัด ถูพระพวกนี้เป็นวิริยะบารมีค่ะนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอไปดูงานด้านนู้นนะ
ครับโอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ่ายเซเลบก่อน ถ่ายเซเลบก่อน
กาแฟอยู่ด้านนี้นะคะอาหารอะไรเยอะแยะไปหมดเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ามาเลยจ้า
อันนี้น้องเก่า นี่สวัสดีครับ อันนี้น้องใหม่ผมจำได้หน้าไม่ค่อยคุ้นเลยคนเนี้ยตั้งแต่พระธาตุสันดอนก็ไม่คุ้นเลย พี่เข้าเลยนะ เดี๋ยวผมไปตามถ่าย
เออ ฟิล ไปช่วยทาสีข้างในหลวงปู่ดูหน่อยลูก เบิร์ดมีแปรงอยู่นู่นมี ทาสีแดงครับ คือ
ขั้นตอนการทาเกศนะคะ
พี่ อะไรอ่ะ พี่พรหา พี่พรของพี่พรนั่นมากเลย
เมื่อกี้พี่พลมาแอบตรงนี้
มากค่ะ
มันไม่
จะไม่ให้หยุดเลยค่ะ
คนละแดง
ยกเข้าไปข้างในได้เหรอน้อง
เอาดีกว่าเช็ด
สามคนนี้เราควรจะเลิกคบกันนะ <laughs> ทุกวันที่1 16เราไม่ควรเจอกันแล้วนะ
อย่าไปหาพร
เดี๋ยวไปพวกนี้พรไม่ได้
อย่าไปหาพร พรจะตึงมาต่อเป็นวงกลม จะพาไปวัด ไม่อยู่นะพี่เอก
เดี๋ยวดูได้
บิ๊กไปไหน
ข้างบนไม่ต้องทานะพี่นะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงแหลมๆอ่ะ
แหลมๆไม่ต้องทา
แบบทาแบบทาบางๆ
เออใช่เมื่อกี้ไปซื้อ
ทำไมพี่เอกทำไมข้างบนแหลมๆต้องทาบางๆอยากรู้เหตุผล
ก็นี่ไงมันไหลมันไหล
อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว
มันไหลลูกจ๋า
อ่า
มันไหล
เข้าใจแล้ว
เอ้าพี่เล็กว่าไงล่ะคุยโทษลูกมาไม่นึกว่าไป
โอเค
นั่นอยู่ไปบ้านพุทธศาสตร์อยู่ บ้านพุทธศาสตร์ก็มีบรรจุเขามีบรรจุอะไรกันน่ะมีบรรจุใช่ไหม
ไม่ทัน
ทำไมเสร็จแล้วเหรอไม่ถามจริง
อ๋อถามหาของไอ้เหมียวนะตัว
ตื่นสายไม่ทัน
ฮะ เราสรุปว่าได้กี่อันเขาบอก ฮะ ซื้อมาเพิ่มได้เลยเนี่ยมาเดี๋ยวช่วยพี่ปิดทอง ช่วยพี่เจ็ด มันเหมือนกับต้อง พี่วางไว้หลังปี๊บเลย พี่วางไว้ตรงไหน เนี่ยพี่วางไว้หลังเนี้ย เมื่อกี้พี่วางไว้หลังปี๊บเลย ใหม่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยแปลง มันแข็งไปแปลงมันแข็งไป ถ้างานทองคำมันต้อง มันแปลงมันหายไปแปลงเมื่อกี้เบิร์ดมันผมมาวางไว้เนี่ย4 อันใหม่ๆพี่พรแปลงใหม่ๆนี่4 อัน มันมีแปลงใหม่ๆที่กิ๊กอยู่ถุงพลาสติกมา4 อัน
ไม่มันมีแปลที่เราซื้อใหม่เยอะของเรนีซองหมดเลยทั้งลังเลยมีเป็นสิบลังต้องไป
เป็นกล่อง เป็นกล่อง
อยู่กับเบิร์ดน่าจะอยู่ในรถเบิร์ดอ่ะ
อยู่เอาที่รถเบิร์ดอยู่ที่เบิร์ด หมดเลยทั้งหมดเอามาใช้ได้เลยเพราะว่าคนเขาร่วมบุญกองกลาง
พี่สำลีมาใคร
ขอบคุณนะคะสุขภาพแข็งแรง เอ๋กาแฟไหมจ๊ะ
ดีขึ้นไหมพี่พร ศิลปินที่เป็นทหารน่ะบังคับได้ นึกออกป่ะเพราะมีวินัยก็นี่ก็เป็นศิลปินไงแต่เป็นโอ้โหแต่นี่ก็นานแต่นี่ให้โจทย์ไปตั้งนานตั้งแต่รุ่นน่ะตั้งแต่ไปเสร็จปุ๊บเรา มันไม่ขึ้นไงอารมณ์มันไม่ขึ้นไง ขึ้นไงมันวาดไม่ได้ไงมันไม่ขึ้นไง พอมันอารมณ์ขึ้นปุ๊บก็จะโอ้โหนี่วาดไม่หยุดอ่ะมันวาดไม่หยุด
เดี๋ยว เอาพี่จับเอาโอเค
นี่ติดแล้วพี่เนี่ย
โอ้ยระวังระวังโอ้โหใจหายเลยอ่ะพี่
ไม่ไอ้นี่มัน
ของปล่อยพี่ของปล่อยไปเลยเอาตัวพี่ก่อนเพราะว่าลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะหนักไง
ไม่มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เป็นไร
เหมือนเขาเกยผักเกยไม้อยู่ไง
เหรออ๋อไม่มีเกยนะพี่ผมดูแล้วแต่ล้อมันแบน
ไม่เนี่ยอันเนี้ยก็เลยกระดกเนี่ย อันเนี้ยกระดก
อ๋อใช่ใช่เขามีเกยไม้มีเกยไม้ใต้นี้ครับ พี่ต้องระวัง
มันมีหลายเราซื้อมาหลายแบบ
ว้าว มีจุดตื่นใจในคลิปแล้ว อย่าโอโนโอโนขึ้นมาเลยตอนพี่กำลังหงายด้วยโอ้ยพี่ดังแล้วคลิปนี้รับรอง
โอ๊ย
เดี๋ยวโอโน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  นี่ครับนี่ครับทำบุญ
ทำทุกหน้าที่
ทำบุญครับทำบุญ
ทำทุกอย่างเพื่อเธอ
ทำทุกอย่างเพื่อเธอเห็นไหมครับ
ทุกสิ่ง
มา แจก แจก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  เอาพี่มา ค่อยๆปิดนะ เว้นตรงไหนไว้จำได้ไหมเว้นตรงไหนไว้ พอแล้วเอามือออกตึง อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวลูกของหนู ติดเยอะๆ
ดูเรือไกลเอาอะไร เนี่ยออกมาไง
ขยำขยำขยำมั่งบางทีก็ลืม
อ๋อจะเป็นครบทุกองค์ใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนปิดแล้วผู้ชายขึ้นไปข้างบนเลยทำต่อข้างบนได้เลย
ให้ปิดครบทุกองค์แล้วขึ้นไปข้างบนก่อนยังมีอีก
เดี๋ยวผู้หญิงทำต่อผู้หญิงข้างล่าง
ผู้หญิงทำต่อ ก็ไปทาสีให้เขาทาสีเราก็ปิดทองกันไป
เดี๋ยวจังหวะที่เขาทาสีเสร็จแล้วเดี๋ยวผู้หญิงก็ขึ้นไปข้างบนต่อ ลากออกไปได้ไหมเจ๊เอ้ย ดันมาอยู่ตรงนี้ดันตรงข้ามมาอยู่ตรงนี้ได้ไหม ดันมาแรงๆปื๊ดเดี๋ยวพี่ก็ไปช่วยดัน ดัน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  สไลด์ไป เขาจะได้ขึ้นมาปิดง่ายๆ พอ จะได้มาพากันง่ายๆที่ติดไป โอเคพอแล้ว ได้แล้วพอแล้ว
ให้ถามชี้ก็เรียนสูงจบมัว
เครื่องทำกาแฟ
เรามีบริการ
เครื่องละ20,000นะครับเขาว่าอย่างนั้น
พี่โตอีกหน่อยก็เป็นทักฟู้ดอ่ะจอดรถแล้วมีอาหารเต็มรถอ่ะนะ
ก็งานไหน
คนถ่ายเนี่ยทำไมถึงเพิ่งมา
มาสักพักแล้วครับ
เห็นแล้ว
แอนน้องแอน
ระยะห่างนอกกรุงเทพที่ไม่ไปใช่ไหม
ไป
แอนมาชงกาแฟแป๊บดกกี่แก้วคะ มาชงกาแฟหน่อยค่ะพี่เมธมา สาธิตแต่
2 3 4
โอเคแล้วยังไงคะช่วยพี่
นี่นะครับนี่นะครับเครื่องชงกาแฟนะครับไม่ได้มา present ขายนะครับแต่เอามาใช้ที่งานบูรณะจริง
แล้วยังไงคะ กองเราเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แล้วเราก็ยกตรงนี้นะคะ
แล้วน้ำมาก็ปรับขึ้นปรับ
อ๋อแล้วมันจะชงยังไงอ่ะ เครื่องต้มน้ำร้อนเหรอ อ้าวจริงป่ะ พี่ก็หน้าแตกอะ พี่คุยว่าเป็นเครื่องชงกาแฟ
ไม่เป็นไร
ก็เครื่องชงกาแฟ
แฟนไม่ใครชง ขอบใจมากเครื่องละ20,000ต้มน้ำร้อนใช่ไหมเตะคัดทันที
เครื่อง
<laughs> ไม่คัด
เครื่องชงอะถ้าไม่มีคนเนี้ยชงไม่ได้
ไอ้เราก็นึกแบบว่าใส่ในนี้แล้วมีกาแฟสด
ใช่เพราะไม่มีเครื่องนี้ชงไม่ได้เพราะน้ำไม่ร้อนไง
ถ้าไม่มีคนเนี้ยชงไม่ได้
พี่เอกเอากาแฟค่ะใครรับค่ะ สรุปแล้วกระติกน้ำร้อนชงกาแฟแม่พี่ก็นึกว่ามันผ่านแบบไอลงไปนะ
มันมี
สี
มันทำซะสวยเลย
คัดเดี๋ยวนี้
ตรงเนี้ยที่ใส่กาแฟ
อ๋อนี่
นี่อ๋ออันนี้นะคะ
ตรงเนี้ยที่ใส่กาแฟ
ใส่กาแฟตรงนี้นะคะแต่วันนี้กาแฟไม่มีนะคะก็เลยใช้ต้มน้ำไปก่อน
อันนี้คือใส่กาแฟสด
พี่มีพี่ชมจากเชียงใหม่พี่มีกาแฟแบบว่าดริฟด้วย
ใช่ไหม อืม
ทานได้ค่ะ กาแฟจะกาแฟอยากขายอยากชงนะจ๊ะใครจะทานกาแฟด้านนี้เลยนะคะ
อันนี้พี่เมฆมังกร
ตัวสองค่ะท่านประธานคนใหม่ สองทัศนคติ
มาแล้วมาแล้วหน้าตาเครียดมาเลย น้องขอจะร่วมทำบุญด้วย
โมทนาสาธุค่ะ
โอนได้ไหมได้ค่ะเบอร์บัญชี
117เชิญเข้ากลุ่มหรือยังคะ
ทำบ่อยๆก็จะมาเป็นธรรมะอารมณ์ให้เรา
ค่ะ117
มีคน
216
เนี่ย
ตอนใกล้
ยังเห็นหมดสีเต็มเลยนะ ก็ปิดไปอีกสิ
ตีดึงพี่เขาเข้ากลุ่มทีลูก ตีวางดึงพี่เขาเข้ากลุ่มมือนะมีกลุ่ม460อะลูก
ครับ
ดึงพี่เข้ากลุ่มทีลูก
นู่นลูกเขามาตั้งสองสามคน
นี่ด้วยไปอะไรอ่ะ ไปอะไรวะ
ปวารณา
ไป ทำกรอบรอยพุทธบาทด้วย จริงๆที่แม็กที่แบบเอาเต็มที่เลยนะปูนเนี่ยจริงจะไปครอบสองฉัตร หนึ่งฉัตรพระพุทธบาทผู้แพรกับฉัตรพุทธบาทน้อยที่ตั้งใจไว้เนี่ยสองฉัตร แต่พุทธบาทน้อยเนี่ยมี option คือตั้งใจอยากจะทำกรอบรอยพุทธบาทด้วยเพราะกรอบรอยพุทธบาทเดิมมันยังดูแล้วแบบไม่สมฐานะ ก็อยากจะทำให้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยอยากจะทำให้ดีๆ คราวเนี้ย ก็ศึกษากัน ไม่เสร็จหรอกก็นี่ไง มันไม่เสร็จก็ถึงบอกนี่ไง อาจจะ พี่เอไปวางแล้ว ดูดิ เอ เอาโทรไปเลย
ใครเมหรือเอ
พี่เอ พี่เอครับ ผมโชว์ผมบอกพี่เอบอกให้ว่างๆไว้เพราะว่าผมจะพาไปเนี่ยพุทธบาท เพราะว่าจะตั้งใจจะทำกรอบรอยสร้างกรอบรอยใหม่แล้วก็ อยากให้พี่มหาช่วยปั้นให้
แล้ววันนี้ไม่เห็นเข้ามาเลย
เก็บบรรยากาศเก็บถ่ายที่
ของพวกนี้มัน ทำได้ยากมาก จริงๆก่อทำเดียว แต่ปั้นหลายวัน แต่กรอบมันนิดเดียวนะกรอบเนี่ยมันเมตรเนี่ยกี่เมตรเมตร2 เมตร
ไม่ได้โทรศัพท์มา
ฮะ อ๋อเราภาวนาแล้วเราภาวนาแล้วว่าเราจะทำ แล้วก็พอภาวนาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มอง
อะไร
เห็นว่าหนึ่งพี่เอ
วันที่ 19 ลืมไปทำบุญครบรอบ100 วันแม่
ตายแล้ว ดูอ่ะ
ลืมไปพี่เอ๋วันที่19ครบรอบ100 วันแม่บรรจุ
ผม 22 ผม22เหมือนกัน
ใกล้ใกล้กันเลยนั่นสิ
ผม 22
เมื่อกี้ก็ลืมอันนึกขึ้นได้เมื่อกี้น้องบอกว่าอ้าววันที่19บรรจุในอะไรเจดีย์อะไรเนี่ยเหรอ
ของผม22
ค่ะ ใกล้กันนะพอแม่พี่ตู่ 19พี่เอก
นี่ก็พี่ตั๊กก็ถึงแล้ว
เดือนเดียวกันนะ
อ้าวแล้วก็เลยยังไม่ได้ไปใช่ไหมเนี่ย
ยัง
หมายถึงว่าพี่19
คราวนี้ก็ตั้งใจไว้ก็แบบฟูนๆอย่างนั้นอ่ะพี่ตู่ไม่ไปไม่ได้กูทำไงตลาดวายเลยมึงคราวนี้
ลืมพี่เอกเมื่อกี้นี่ลืมจริงๆพอมาดู19น้องบอกว่าทำบุญ 100 วันแม่พอดีเลย
ไม่เป็นไรพี่ตู่ เดี๋ยว นัดไปแล้วเนี่ยนัดกับวัดทางวัดไปแล้วไม่เป็นไรพี่ตู่เดี๋ยว
แต่พี่เอกนะ
ก็เลื่อนสิจะไม่ยากอะไร เลื่อนพระก็ได้ สถานที่รออยู่ไม่ได้บูดไม่ได้เน่า
อย่างแน่
ไม่นั่นไม่มันไม่ความจริงมันทำอะไรมันประกอบกันหลายอย่าง ถ้าสมมติข้าไปไม่ได้ข้าต้องให้ไปเลยข้าไม่รอให้ ไม่เป็นไรพี่ตู่เพราะว่ามันยังมีอีกแต่ว่าจะเอาไปทำกรอบมัน
เราก็ได้แล้ว
ถ้าเราไม่ลา จ้าง
ผมว่า